อันนี้ครับจะมาเสนอ แว่นนะครับ Jawbone นะของแท้แน่นอนนะครับ รุ่นพี่ฝากขายมา ตัวนี้ยังไม่เคยใช้งานนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะฮะได้มาก็เก็บยาว นี่นะฮะกล่อง รหัสบาร์โค้ดครบนะครับ เป็น Jawbone นะครับก็จะมี ในกล่องก็จะมี กล่องแว่น ตัวแว่นตานะฮะตัวแว่นตา นี่นะฮะ เป็นเลนส์ออก ใสๆหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นกันแดดนะฮะตัดแสงดีมากนะฮะลองดูนะฮะข้างหน้าดูเหมือนใสนะฮะลองดู นี่นะฮะแต่พอดูพลิกข้างหลังนะฮะ ตัดเลยนะฮะ ตัดแสงเลย แล้วมีถุงลอก เอ้ยไม่ใช่ถุงลอก ถุงแว่น นะฮะนี่นะฮะถุงแว่นให้มา แล้วก็มีตัว ทำความสะอาดผ้านะฮะอยู่ในนี้ ตัวดันดั้งนะฮะ นี่นะดังด้าน ใบทีเซอร์ต่างๆนะฮะ ลองดูนะฮะโดยรวมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูโดยรวม นี่นะฮะตัวแว่น สวยนะฮะดำฮะ ขาดำนะฮะ ตัวแดง นี่นะฮะ ริ้วรอยไม่มีเลยนะฮะเนี่ย สวยใสจริงๆ นี่นะฮะ เอาละฮะไปเช็ดเลยฮะของแท้แน่นอนฮะ ดูนะฮะตัดแสงนะครับดูจากข้างหน้าดูเหมือนใสนะ นี่นะฮะแต่พอพลิกข้างหลังปุ๊บพอเราสมมติว่าเราใส่เนี่ยดูตัดแสงละ มีปั๊มมียิงทรายมีหมดฮะเลนส์สามารถเปลี่ยนได้ครับ ลองดูก่อนนะครับตัวนี้สวยมากฮะ
นะรู้เรื่องเลย